แล้วมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องหลังจากการล่อคอย ดึงมาแล้วใส่ล่ะฮึบ
เห็นมาอยู่ดอก
มาแล้วมาแล้วรอคอยมานานแสนนานในที่สุดเราก็มาแล้ว
มันมาอีกแล้ว
ดึงมา ดึงมา ดึงมา
มันหนึ่งไม่ได้มันเนี่ย
เออเออเอออ่ะฮึบฮึบอ่ามาแล้วครับ
พันกันอีกเดี๋ยวไอ้กา
ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบเอาเอาเอาแก้เบ็ดแก้เบ็ด
พันกันดีเหรอวะ ตะเพียนเด็ด ตะเพียน เอาดึงขึ้นมาเบ็ดน้ำเจ้าน่ะ
นี่อ่ะ โอ้เอาเอาครับ
ดึงขึ้นมาเร็วเลย
เฮ้ย
ว่าไป
มาแล้วมาแล้ว
มันลงอีกสองรอบ
โอ้มันเบ็ดนี่กันตัวนี่หืม
เจ้าดึงไว้ไว้เร็วเจ้าน่ะ
ฮึบอ๋อตะเพียนครับตะเพียนเอาเบ็ดของกัน
วันละ
<laughs> อ๋อ
ถือตัวเดียวเท่าไหร่สองหลัง แลนไว้
อืมมาแล้ว
โอ้ยเบรกของกันอีก
มาแล้วเบ็ดของกันนี่ตั้งหากล่ะโอ้ยหอยต้องตันต้องตันมาแล้ว
มาเลยดึงมาเลยดึงเบ็ด
ก็
อืม
หายของแม่
กลายมันของแน่ครับ
แล้วว่าแล้วมาเล่นแล้วสิกินมาแล้วเด้อ
อืม
อ่าเอ
ฮึบเอ้อ
ย
ตรงอ่ะเอาเนี่ยมาเดี๋ยว
เอาวัน
ต้องดูเจ้านี่ถือกล่อง
อืม เรียบร้อย บาดนี้นี่แก้ว
ได้น้อยเห็นตาแม่
พี่
คันขายลงน้ำดุลเคกัดแท้
เรียบร้อยครับ อืมย่านแฉอยู่
ย่างแขวะ
ปลาตะเพียน ตรงอยู่ซ้ำนี่เนาะ ตรงอยู่ตรงอยู่
อืม
ดูแล้วครับ อืมเรียบร้อยมาแล้วหนึ่ง
แล้วแล้ว
อืมไปเอาเราลง โอ้ย โทษโทษยี่หลาโทษ
จักยางดูก็
เหยียบขาหลาน <laughs>
ยางดูแล้วนะ
เออ เอาอ่าอีหลาได้จักโตแล้วมานับเบิ่งดูนับ อ่านะ
ได้สอง
ในสองยังไงนะเบิ่งดีๆหลาน
เออ
สอง สามสี่
โอ้เออได้สี่ตัว
โอเค
ซี่ก็ขวดสิ
รออีกครับ